นี่จะทำกับข้าวค่ะ แล้วคุณนั่งทับกับข้าวเลยเหรอคะเนี่ย ฮะ หั่นแมวดีไหมคะเนี่ย หั่นแมวนี่เขียงนะคะเนี่ย โอ้โห ทำกับข้าวได้ไหมคะเนี่ย ขอทำกับข้าวหน่อยครับ ขอโต๊ะหน่อยครับ อ้าว เงาะมาขายแล้วนั่น ฮะ เงาะ เงาะ เงาะแงะมาขายละ มันใช่เวลาไหมเนี่ย ขอทำกับข้าวหน่อย ขอโต๊ะทำกับข้าวหน่อย เฮ้ย เฮ้ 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 ดูทำหน้า ลงมาเร็ว ลงมา <laughs> เมื่อไหร่จะได้ทำเนี่ยลูก เฮ้ย เก๊กหน้าหล่อซะงั้นน่ะ ฮะ เอ๊ะ <laughs> น่ะ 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 เค้ก นี่มันเขียงนะ นี่เขียงทำกับข้าวเนี่ย